อ่ะจะโชว์เพลงอะไรครับ
เพลงดุงแดดุงแดดุง
โอเคเอาหนึ่งสองสามโชว์ โอเคเป็นยังไงสนุกไหม
ใช่ คือเพลงอะไร
ไม่รู้แล้วตีอะไรมาแล้วไม่รู้เรื่องเลย
เอ้าเพลงทำบุญเนาะ
โอเคอ่ะลองไปหนึ่งสองสาม นับนับด้วยนับด้วย
มันต้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9แบบนี้
อ่ะเอาไหมเอาไหมนับนับด้วย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 10 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้
เหรอ
ใช่
โอ้สุดยอด ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
แม่ถึงแฟนตรงกลาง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  มันต้องเริ่มจาก ชิงตุ้งเชตุ้งชีตุ้งจีตุ้งชิง
อ่าเหมือนเชิดสิงโต มันต้องเป็นเสียงนี้ไม่ใช่เหรอ ตุมจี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  จีตุงจีตุงจี อ่ะลองตุงตุงฝั่งนี้สิ
1 2 3 4 9 10 10 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 6 7 8 9 6 7 8 9แบบนี้
โอ้ อ๋อเหรอ
ก็ซ้ำไปซ้ำมาเพราะว่ามันคือเพลงแบบนี้
อ๋อเหรอนี่ใครสอนเนี่ยทำไมพ่อไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย คิดเองเหรอครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
พอตีแล้วลมจะเย็นตีเข้ามา
อ๋อมีลมพัดเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเห็นชอบ
อ๋อโอเคโอเค โอเค
แม่ป๋องต้องฉีกต้อง
<laughs>